สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทย พบกันอย่างนี้ในรายการเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีงานดีๆมาอัปเดตกับคุณผู้ชมนะคะ กับเรื่องราวดีๆของคุณพิช พิชญเทพ ยุกตะเสวีนะคะทายาทนมตามะลิที่ได้ยกขบวนขันหมากไปมั่นแฟนสาวอย่าง Milly ค่ะ โดยเรียกได้ว่าเพื่อนๆในวงการบันเทิงนะคะ เข้าร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่งจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมภาพบรรยากาศของงานกันเลยค่ะ
ซึ่งงานนี้พิมพ์ จารุเศรณี คุณแม่ของเจ้าบ่าวได้เนรมิตงานขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่ ณ ออเทอร์ลาวส์โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ ที่ครบถ้วนตามประเพณีโบราณ โดยมีขบวนขันหมากแห่มาทางเรืออย่างงดงาม พร้อมทั้งเต็มไปด้วยความสุขและอบอุ่น ในหมู่มวลญาติสนิทมิตรสหายสำหรับแขกคนสำคัญมาร่วมแสดงความยินดีกันทั่วหน้า โดยเฉพาะคนบันเทิงอาทิ วิน เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร พีพี กฤษอำนวยเดชกร เป๊กเปรมณัชที่มารับหน้าที่เป็นพิธีกร และนิวนภัสสรภูธรใจหรือนิวเดอะสตาร์มาร่วมขับกล่อมบทเพลงอันไพเราะให้แขกผู้มีเกียรติภายในงานได้รับฟังกันอีกด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าภายในงานนะคะ ก็อบอวลไปด้วยความรักเลยแหละค่ะสำหรับทีมข่าว IPM Update นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้ว ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ